เท่าไหร่เท่าไหร่
ค่ะ
เอาไม่รู้ เอา
ค่ะ มีหลากหลายนะคะอบอุ่นค่ะที่มารอต้อนรับนะคะสำหรับคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์ค่ะ เดี๋ยวจากนี้นะคะจะเปิดโอกาสนะคะให้ทุกท่านได้ถ่ายรูปแต่ว่า
โอเคครับโอเคครับ
ด้านบนนะคะ คุณพิธาจะไปถ่ายรูปด้านบนนะคะ เดินไปด้านโน้นนะคะ จะมีคนจัดคิวนะคะ ให้ถ่ายรูปนะคะ ด้านบนด้านบน
เดี๋ยวหลังจากนี้นะคะเดี๋ยวจะขออนุญาตนิดนึง
เป็นวิดีโอเท่านั้นเพราะมันไม่ชัด
เพื่อที่จะให้คุณพิธาได้ standby และจะได้ถ่ายรูปกับทุกท่านนะคะใครจะต่อแถวนะคะต่อคิวค่ะรบกวนทางลาดที่เราตกลงกันไว้เนาะต่อคิวทางล่างตรงนั้นได้เลยค่ะ
รบกวนทุกคนไปต่อคิวด้านบนด้วยนะคะ ขออนุญาตนะคะ เดี๋ยวเราจะต้องรออยู่ด้านบนนะคะ ขออนุญาตค่ะ ขอทุกคนไปรอต่อคิวด้านนู้นด้วยนะคะ
ขอรบกวนนิดนึงนะคะขอโทษค่ะ
โอ้ย เบียด คนเบียด
For English version, if you guys ready for the picture, please go upstairs. Go upstairs on the dining up there. Lobby over there. ขออนุญาตนะคะ
ค่ะเซลฟี่ให้หน่อยค่ะ
ช่วยไปรอทางด้านนู้นนะคะคุณพิมจะพยายามถ่ายรูปกับทุกคนนะคะ ด้านหน้าแมกโนเลียด้วยนะคะให้แฟนคลับคุณพิธานะคะ ได้ถ่ายรูปน้องๆซิสเตอร์นะคะ ช่วยยืนรอหน้าแมกโนเลีย จัดคิวให้คุณพิธาถ่ายรูปกับแฟนคลับด้วยค่ะ
คุณฟัวดิ คุณฟัวดิ
ขออนุญาตนะคะ
สวัสดีค่ะ
ขออนุญาตให้
โทษนะคะ
คุณพิธาเดินทางไปทางแมกโนเลียนะคะ
ขอโทษนะคะ
เดี๋ยวคุณพิธานะคะจะไป
ขอโทษค่ะ อ๋อคุณพิธาไปทางโน้น
เดี๋ยวจะให้คุณพิธานะคะได้ประจำที่ตอนโซนแมกโนเลียนะคะถ้าใครนะคะอยากจะถ่ายรูปกับคุณพิธาเราได้จัดนะคะทางแถวคิวไว้แล้วนะคะ ขอทางนิดนึงค่ะ
ภาพชัดไหมคะ ช่วยบอกด้วยภาพชัดไหมคะ ไหนลองดู ลองแวะไป StreamYard เลย ภาพชัดไหมคะ มันสุดปัญญาจริงๆค่ะ StreamYard เนี่ยหมดสิทธิ์ไลฟ์เลย นี่นะคะ อยู่ตรงนี้
ตอนนี้นะคะทุกท่านก็ต่อแถวได้เลยนะคะทางด้านบนนะคะ
คราวนี้ตรงนี้จะยากที่จะเจอ
เราจะต่อแถวทางด้านบนนะคะเรียนเชิญทุกท่านต่อแถวด้านบนนะคะต่อแถวทางด้านทางลาดทางนี้เลยนะคะ
เพราะว่า จะอยู่หน้าจอ
ต่อแถว
ผิดหวังมากเน็ตไม่ดี
ต่อแถวทางด้านทางลาดเลยนะคะ ทางลาดตรง แล้วเดี๋ยวทุกคนนะคะคุณพิธาจะประจำตรงด้านโซนแมกโนเลียนะคะเพื่อที่จะรอถ่ายรูปนะคะให้กับทุกท่านค่ะ เชื่อว่าทุกท่านมาในที่นี้นะคะเพื่อที่ต้องการจะเก็บรูปภาพความประทับใจนะคะให้กับทุกท่าน ก็เรียนเชิญนะคะขึ้นทางลาดนะคะแล้วก็เดินวนออกทางบันไดรบกวนทุกท่านนะคะถ่ายรูปเป็นหมู่คณะนะคะแล้วก็เดินออกด้วยนะคะ ทางบันไดระมัดระวังด้วยนะเวลาเดินลงนะคะ